สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดาวจะพามาเที่ยวกันที่ส้มตำสไลเดอร์ ที่นี่นะคะก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะ มากันเลย ที่นี่ก็จะมีค่าเข้าบริการคนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เด็กที่ส่วนสูงไม่ถึง หกสิบ เซนติเมตรนะคะ เข้าฟรีค่ะ มาเลย สำหรับใครนะคะที่ไม่มีชุดว่ายน้ำลงเล่นน้ำนะคะ ที่นี่เขามีให้บริการนะคะ นี่เลย ส่วนอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ห้ามนำเข้ามานะคะ ต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นนะคะ ที่นี่เขามีให้บริการครบทุกอย่างเลย ส่วนในโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสระของเด็กนะคะสำหรับเด็ก สำหรับท่านใดนะคะ ที่มารอลูกหลานเล่นน้ำนะคะ แล้วกลัวร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีบริการห้องแอร์ให้พักผ่อนนะคะ ในโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสระที่ปรับปรุงใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เป็นสไลเดอร์อันใหญ่ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมถ่ายรูปต่างๆนะคะ คือมีเยอะมาก คือเขาทำใหม่ตอนตอนแรกนี่คือแบบไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้ว ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็น สระของผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะได้เวลาไปเปลี่ยนชุดลงเล่นน้ำกันแล้วไปเลย